นะ เรานี่เห็นคุณค่าเรื่องภาวนาทีแรกเห็นคุณค่านะครับพระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องภาวนาครั้นเวลามาทำเข้าไปจริงๆก็มาปรากฏที่ปรากฏที่หัวใจของเราคือความสงบเย็นก็ปรากฏที่ใจความสว่างไสวก็ปรากฏที่ใจความรู้ที่มันคับแคบกีดกันเห็นแก่ตัวก็มารู้ที่ใจก็เป็นจิตใจที่เบิกกว้างเห็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันก็เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน อย่าไปดูถูกเหยียดหยามคนนั้นคนนี้มันเกิดอยู่กับกรรมของแต่ละคนใครจะไปแต่งกรรม ให้กันไม่ได้เราเป็นคนคนด้วยกันก็แต่งกรรมดีคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เอาเป็นหลักใจเห็นคนอื่นเขาไม่ดีก็อย่าไปดูถูกเหยียดหยามเขาให้คิดว่าเราก็อยู่ในท่ามกลางแห่ง <coughs> ฟืนแห่งไฟเหมือนกันเพราะกิเลสเป็นตัวยุแย่ก่อฟืนก่อไฟให้เขาไหม้ตลอดให้ระงับกันลงด้วยความให้อภัยซึ่งกันและกันนั่นเป็นของเด็กของดีนะ <coughs> ให้ภาวนาบ้าง